อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siri Eat Travel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เราจะมาตามหาร้านกะเพราที่อร่อยที่สุดในจังหวัดนี้นะคะ จะอร่อยแค่ไหนตามเรามาดูนะคะ ร้านของป้าเต่าอยู่ตรงข้ามเดอะเจมคาเฟ่นะคะ ถนน อู่ทองนะคะ อันนี้ ร้านนี้เป็นร้านป้าเต่านะคะ เขาขายมา 30 กว่าปีนะคะกะเพราที่นี่เขาจะอร่อยที่สุดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าหมูนี้จะกรอบมากนะคะ ถ้ามาตอนเที่ยงนะคะ ไม่มีที่นั่งนะคะ ตอนนี้คือเรามาช่วงเช้าเนาะ เป็นอาหารตามสั่งแบบบ้านๆแต่ไม่บ้านนะคะ ใครจะมานี่สั่งไว้ก่อนได้เลยนะคะ ร้านป้าเต่าไม่รับแบงค์พันนะคะ รับแต่บิตคอยน์เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นเมนูนะคะ กะเพราเยอะมา
ไข่เยี่ยวม้า กะเพราไข่เยี่ยวม้า
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อันนี้นะคะ กรอบกรอบจริงๆอ่ะ อร่อยอ่ะ เข้มข้นอ่ะ เป็นเพราะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เป็นเพราะหิวหรือเปล่า หมูนี่กรอบมาก อุ้ย หมูนี่กรอบมากค่ะทุกคน อร่อยค่ะ
กำลังพอดีนะ ได้กินหลายอย่าง
เพราะเราหิวหรือเปล่าไม่รู้ จะอร่อยหมูกรอบกรอบจริงๆค่ะ อร่อย ป้าเต่าทำราดหน้ามาให้ชิม เดี๋ยวชิมก่อนนะ ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เข้มข้นดี อร่อย ร้อน <laughs> อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะแม่ม
น่ากินมาก
อร่อยมานะคะ ใครว่างมาอยุธยาก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านป้าเต่ากันนะคะ อาหารตามสั่ง ที่บ้านๆธรรมดาธรรมดาแต่รสชาติอร่อยมากค่ะ และราคาก็ไม่แพงนะคะ คุณป้าคนสวย คุณป้าคะเปิดร้านทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์นะคะ เปิดเวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
เวลา9 โมงค่ะ
ถึง
5 โมงครึ่ง
ได้เวลาต้องจากกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งดังกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่กับวิดีโอหน้า วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ